ลำถวายปู่ย่าเฮาในเบื้องต้นจักน้อยหนึ่งสก่อนเนาะครับผม โอ้ย บุญเอ้ยบุญคุณคำผู้ใดทำสิสูงส่งเด้อละนะ ละเลอบาดนี้บุญสำคัญเด้อเถื่อนี้ ให้พระเจ้า แม่นหงเฮือง เด้อละแฟน นะโอ้ยนอโอ้ยนอ ละนะอำ ละจังบาในมือนี่หากเป็นวันนอดีลำ พวกลูกหลานได้มาลำฉลองท่านทั้งบ้านปู เป็นมงคลในซอยอยู่ดอกสู้แน่นดอกแก่นใจ เมื่อนี้พอทวินสิงบุญเมป่านี้บุญประคมเนื้อพร้อมลูกหลานพี่น้อง เพิ่นได้เตรียมเครื่องไว้สีไหวปูโยนบ มีหมากผู้พันคำมีเหล่าให้ไก่โตกะแต่งกันสันไว้ ละถึงเวลาดอกมาไก่หาหมอลำไว้พร้อมปั๊ม ได้ลูกหลานได้มาลำ หมอลำบ่าวอุบลได้มาลำ กันหกพรได้มาลำ คำสัญญาว่าไว้ตามวอนไว้ดอกเหนียวของ ละว่าปูเฮาเอ๋ยปูตายาบ้านเฮาเอ๋ยปูผู้มีใจศักดิ์สิทธิ์ ปูผู้มีจิตเมตตา ปูผู้มีปัญญาอันล้ำเลิศ ละมีภูมิธรรมภูมิรู้ได้ค่อยดูสอดส่อง ตุ้มลูกหลานพี่น้องโอ้ยเหนือใต้ได้ซาลือ ละแต่ใดมาจนตราบเท่าทุกเมื่อดอกถึงแห่งปัจจุบัน ปูนาสำลันเอาเอ๋ย อันตรายบ่ให้มีมาพาน มาพาน ให้หลีกหนีนอไก่เว้น บำเพ็ญศีลเพียรตั้งเป็นพลังงานสูงค่า มาทางหนาเลยสิได้ออกโทรทัศน์น้ำกัน <laughs> แม่เจ้าภาพก็ยังมาทางหนาในเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนี่หน้ากล้องตัวนี้ละเนาะกับทั้งแม่จอยเฮากับมาไทยเอาทางหน้าพี่แม่ บำเพ็ญศีลเพียรตั้งเป็นพลังงานสูงค่า ปูผู้มีปัญญาอันประเสริฐเลิศล้ำ น้ำสู่คำดอกทั่วพอง บารมีสากล้องทางสรรพสิ่งมงคล ผู้เพิ่นดลบันดาลให้เกิดมีทวีซ้ำตากล้องจับจับเอาแม่เจ้าภาพพระนำแน่เออนี่ครับ ถ่ายถ่ายรูปให้แม่เจ้าภาพพระนำแน่ นะครับนี่คือทีมงานอันเข้มแข็งทีมงานฝ่ายปกครอง ทีมงานชุดชลบครับเบิ่งแย่งให้พี่ให้น้องเขาได้ฟังหลองฟังลำเด้อครับตลอดตั้งพ่อค้าแม่ขายมาซอยสนับสนุนกันเมื่อนี้เนาะ ปูผู้มีปัญญาอันประเสริฐเลิศล้ำน้ำสู้คำดอกถั่วพองนะบารมีสากองทางสรรพสิ่งมงคล ปูพันดลบันดาลให้เกิดมีทวีสัม ละสาธุเด้อหลานมาลำดอกวันนี้จะเริ่มสีให้ดีกอง เมื่อนี้เด้อพ่อเจ้าภาพพ่อถาวินสิงห์บุญเมปานีบุญประคบเด้อพร้อมคุณลดาพันอุดหรือเจนุดของเฮาเด้อเพิ่นได้สมประสงค์ตามสัญญาว่าไว้ตามวอนไว้ดอกนิ้วคอ สาธุเด้อเพิ่นได้ประสบผลสำเร็จมาระดับหนึ่งแล้วครับทั้งคุณนายนุชผู้ที่ผู้ที่เพิ่นอยู่เกาหลี ขอบารมีองค์ปู่องค์ย่าเฮาเนี่ยจงปกปักรักษาเพิ่นนะขอต่อไปอีกจักห้าปีหกปีขอ กับความมั่นคงทางด้านการเงินการท่องฐานะให้มั่นคงขึ้นไปอีกเนาะให้เจริญรุ่งเรืองให้มีโชคมีลาภวาสนาจงบังเกิดให้มั่งมีสีสุขบังเกิดขึ้นแก่ทั้ง คุณลดาพันอุดเฮาเด้อครับที่อยู่ทั้งพุนละครับทั้งประเทศเกาหลีพุนละที่กำลังเบิ่งกำลังชมอยู่ณตอนนี้เนาะ เมื่อนี้เด้อปู่เอ๋ยปู่ปู่ผู้มีใจศักดิ์สิทธิ์ปู่ผู้มีจิตเมตตาปู่ผู้มีจิตเมตตาปู่ผู้มีปัญญาอันล้ำเลิศมีภูมิธรรมภูมิรู้ได้ค่อยดูสอดส่อง ตุ้มลูกหลานพี่น้องโอ้ยเหนือไตให้ซาลือ แต่ใดมาจนตราบเท่าทุกมือดอกถึงแห่งปัจจุบันนะอันตรายบ่ให้มีมาผ่าน มาผ่าน ให้หลีกหนีนอไก่วินบำเพ็ญศีลเพียรตั้งเป็นพลังอันสูงค่าปู่ผู้มีปัญญาอันประเสริฐเลิศล้ำน้ำสู้คำดอกทั่วพอง บารมีสากองตั้งสรรพสิ่งมงคล ผู้พันดลบันดาลให้เกิดมี ทวีสัม สาธุเด้อลานมาลำวันนี้เฉลิมศรีให้ดีกอง พ่อเจ้าภาพเมเจ้าภาพเพื่อนสำเร็จสมปอง จังได้หาหมอลำตามว่าไว้ มาวอน ไหวอุ้งปูเฮา หลับปูยาเอ๋ยละถือเป็นลานลูกเต่าให้ปูเบิงดอกเทิงเงี้ยงได้สมหวังกะไลคนปูเพิ่นด้นดอกพ้นช่วยละคอยอำนวยคอยตุ่มคอยอำนวยคอยตุ่มเดินทางไกลกลับไปเบิง ข้ามทะเลแม่น้ำปูน้ำเฝ้าดอกลักษาแม่นตกไก่อยู่ฟากฟ้า ฟากฟ้าสีวายปูโยนบคือทั้งลูกหลานลูกเพิงลูกเทียนคุณระดาพันอุดหรือว่าคุณนายนุชเฮาเด้อครับ แม่นตกไก่อยู่ฟากฟ้าคันวายปูโยนบสิประสบสำเร็จเพศภัยบ่มาไกลอันตรายสิไกลเว้นดอกเห็นจริงแล้วจังว่า ย้อนผู้เฝ้ารักษาบารมีเพตุ่มโอ้ยปกห่มให้อยู่เย็น ละแม่ปานี้พอทวินเฮาเอ๋ยละแนวบอดีให้หลีกเว้นในพบแต่ดอกคมสุข กับทั้งพ้องคนฟังมานางใหญ่ดอกวงล้อม อนุโมทนาน้อมเสมอกันเจ้าภาพทาน ให้สำลานเนื้อมือนี้ให้บุญอยู่ดอกส่งเสริม พอเจ้าภาพเฮาเอ๋ยแม่เจ้าภาพดอกเฮาเอ๋ยพี่น้องผู้มาฟังลำเอ๋ยขออำนาจบุญกุศล จงดลช่วย โชคอำนวยรวยทรัพย์นับใหม่ให้ไว้ เป็นเศรษฐีร้อยล้านสำราญใจ โอ้ยมักแต่มองนี่ล่ะเด้อให้มาลำใดน้ำเด้อเนาะแม่นว่าหลากนกพร พร้อมทั้ง คุณนายนุชพเนอร์ผู้อยู่เกาหลีเป็นเศรษฐีร้อยล้าน สำราญใจ เปรมฤทัยไรทุกสุขกมล พี่น้องเอ้ยเบิดสู่คนมางานนี้เบิดสู่คนมางานนี้เฉลิมศรีให้ดีคอง ให้มีเงินให้มีทอง สมประสงค์เด้อเด้อมาดบุง คือพรขาแม่นนิวรสัทธาเอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยละนาม สาธุ บารมีองค์ปู่เขาเด้อครับ บารมีปู่บารมี